แต่บอสคะเราไม่น่าเซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหญ่นะคะ
เรื่องเซ็นสัญญาเอาไว้ก่อน ช่วยชีวิตคนสำคัญกว่า
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่มาช้า
ฉันไม่ร่วมงานกับคนที่ไม่ตรงต่อปาก
ไปไหนของเขาอ่ะ ป่านนี้ไม่มาทำงานอีก ขวัญดาว คุณปอยไม่มาทำงานเหรอ
วันนี้ยังไม่เห็นเลยค่ะบอส
สวัสดีครับคุณพึ่ง
สวัสดีค่ะคุณอนาวิน คุณนี้โชคดีมากๆเลยนะ ที่มีลูกน้องฉลาดฉลาดอยู่ข้างกาย นี่ถ้าไม่ใช่เพราะลูกน้องคุณ ฉันก็คงไม่รู้ว่าวันนั้นที่คุณมาสาย เพราะคุณช่วยลูกชายฉันไว้
คุณพึ่งคะ สวัสดีค่ะ ฉันเป็นพนักงานของคุณอนาวินนะคะ ฉันขอรบกวนเวลาคุณพึ่งสักครู่หนึ่งได้ไหมคะ ฉัน อยากให้คุณพึ่งดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
ไปลูก
ที่แท้คนที่ช่วยลูกชายฉันไว้ก็คือเธอกับคุณอนาวินงั้นเหรอ
บังเอิญจังเลยนะครับคุณพึ่ง แล้วตอนนี้อาการลูกชายคุณพึ่งเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้อาการเขาดีขึ้นมากแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว ลูกชายฉันฝากขอบคุณคุณด้วยนะคะ ส่วนฉัน ก็ต้องขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยที่ช่วยชีวิตลูกชายฉันไว้ คุณอนาวินคะ ถ้าพรุ่งนี้คุณไม่ติดอะไร เข้ามาที่บริษัทฉันได้เลย เรามาเซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหม่ร่วมกัน
ได้ครับคุณพึ่ง ขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะคุณอนาวิน
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับ ผมต้องขอบคุณคุณพึ่งมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสผมได้ทำโปรเจกต์นี้
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกค่ะ เพราะความดีที่คุณทำ มันส่งผลให้คุณได้รับแต่สิ่งที่ดี
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะบอส ว่าคนที่บอสช่วยชีวิตในวันนั้นจะเป็นลูกชายคุณพึ่ง
ยังไงผมก็ต้องขอบคุณคุณมากๆนะ ที่ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้จนเราได้เซ็นสัญญาโปรเจกต์นี้
ฉันเชื่อนะคะ ว่าคนเราต้องมีวาสนาต่อกัน ถึงได้มาเจอกัน
แล้วคุณเชื่อเรื่องวาสนาระหว่างเราสองคนไหมล่ะ
บอสกับฉันเหรอคะ ใครลืมโทรศัพท์ไว้อะ สวัสดีค่ะฉันเป็นคนเก็บโทรศัพท์เครื่องนี้ได้นะคะยังไงฉันจะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ฝากไว้กับพนักงานที่ร้านต่อไปก็ดูให้มันดีๆนะคุณอย่าลืมโทรศัพท์อีกล่ะเข้าใจไหมมันแพง เอ่อ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของบอสเหรอคะ
ใช่ คุณปอ ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ คุณตอบผมตรงๆนะ
ได้ค่ะ
คุณคิดยังไงกับผม
เออ
คุณจะไม่ตอบก็ไม่เป็นไรนะ แต่เอาเป็นว่าผมรู้ ว่าคุณคิดยังไงกับผม และตั้งแต่นี้ต่อไป ผมขอเลื่อนตำแหน่งให้คุณ มาเป็นว่าที่ภรรยาผม ความดีเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหมดอายุ แม้ความดีนั้นจะไม่มีใครเห็นก็ตาม จะเร็วจะช้า ผลของการทำดีจะย้อนกลับสู่บุคคลนั้นเสมอ
เร็วหน่อยสิ
รู้แล้วนะ ก็หน่อยสิ
สมัยนี้ คนอะไรก็มี
โอเค
เออ ได้เลยเหมือนเหมือน
พี่ฟู่
ว่ามาสิ ทำไมถึงต้องให้พี่แกล้งเป็นแฟนด้วย
ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าฉันไม่มีแฟนกลับบ้านไปด้วยเนี่ยพ่อก็จะแนะนำผู้ชายให้ฉัน แล้วก็เร่งให้ฉันแต่งงานนะสิ
พี่อุตส่าห์ดีใจ คิดว่า จะยอมตกลงเป็นแฟนพี่สิ
ขอโทษนะ คือ พี่เป็นถึงท่านประธานบริษัทใหญ่โตอ่ะต้องมาแกล้งเป็นแฟนฉันอีก ยังไงฉันรบกวนพี่ด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก แต่ อย่าลืมเลี้ยงข้าวด้วยนะ
ได้สิงั้นรีบไปกันเถอะ
สวัสดีครับคุณลุง ผมเป็นแฟนของซีครับ
เอาเข้ามา
คุณอย่าไปใส่ใจพ่อฉันเลยนะคะ พ่อฉันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
อ้าวหนูลูก
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ
พาหลานมาหาพ่อสิมามามานั่งก่อนลูกนั่งก่อน
เอ๊ะ สองคนที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นี่
น้องชายกับน้องสะใภ้ฉันเองอะค่ะ
คุณ รถใหม่เป็นไง ขับดีไหมแล้วนั่งสบายไหม แล้วขับชินหรือยัง
โอ้พ่อรถใหม่เนี่ยขับดีอย่างนี้เลยพ่อ เนี่ยน้องดาวอ่ะก็นั่งสบายมากเลยครับ
ขุนซื้อรถเมื่อไหร่เหรอ
แกรีบไปทำกับข้าวเลย เผื่อลูกสะใภ้ฉันหิว
ค่ะพ่อ
ครับงั้นเดี๋ยวผมช่วยซื้อครับ
เอากินเยอะๆนะลูก นี่มีแต่ของที่ลูกชอบทั้งนั้นเลย นายชื่ออะไร
ผมเชื่อฟัวครับลุง
เขาทำงานอะไร
คือ
เอออยู่ซ่อมรถค่ะพ่อ
พี่พี่หาแฟนทั้งทีเนี่ยหาแฟนเป็นช่างซ่อมรถเนี่ยนะ
พวกคนจน
พ่อครับ ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนเนี่ยจะเก่งเหมือนลูกชายพ่อนะครับ
ใช่คุณลูกพ่อเก่งที่สุดอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ ยังทำงานเป็นผู้จัดการแผนกซ่อมบำรุงบริษัท พี เอ็น เค Group อนาคตไกลแน่ๆ
พ่อคะ จริงๆแล้ว ที่หนูมาหาพ่อวันนี้หนูมีเรื่องจะคุยกับพ่อค่ะ ที่ผ่านมาหนูโอนเงินเดือนของหนูเข้าบัญชีของพ่อ ถ้าคำนวณดูแล้วก็จะประมาณห้าแสนบาท หนูอยากซื้อรถค่ะ
แกเป็นผู้หญิง แกจะซื้อรถทำไมเดี๋ยวนี้การเดินทางสะดวกสบายรถแดงรถสองแถวรถตุ๊กตุ๊กรถไฟฟ้าสะดวกจะตาย
นั่นน่ะสิพี่นี่สิ้นเปลืองจริงๆเลย
พ่อคะ แต่หนูต้องตื่นเช้าเพื่อต่อรถไปทำงานนะคะ ถ้าเกิดว่าหนูมีรถมันก็จะประหยัดเวลามากขึ้นนะคะพ่อ
พี่ก็ตื่นเช้าอีกหน่อยเซ
แกเป็นผู้หญิงแกยิ่งต้องขยันให้มาก
เย็นเนี้ยรบกวนพ่อโอนเงินให้หนูด้วยนะคะ
ถ้าได้เขายืมไปหมดแล้ว
พ่อให้ใครยืมคะ
ฉันใช้ไปหมดแล้วเงิน ฉันเอาเงินไปซื้อรถให้น้องชายแก ทำไมอ่ะ เป็นพี่สาวแล้วซื้อรถให้น้องชายไม่ได้เหรอ
พ่อคะ เงินนั่นน่ะ มันเงินน้ำพักน้ำแรงของหนู ที่หนูเก็บมาตั้งเวลาสี่ปี พ่อเอาเงินของหนูไปซื้อรถให้น้องได้ไงคะ
นี่พี่จะเสียงดังทำไมเนี่ยฮะพี่รู้ไหมว่ากว่าพ่อจะเลี้ยงพี่โตมาเนี่ยพ่อเสียเงินไปเท่าไหร่แล้ว
แกรู้ไหม ก่อนน้องแกจะได้ทำงานดีๆจนเป็นหน้าเป็นตาของคนในครอบครัวเนี่ย น้องต้องทุ่มเทเท่าไหร่ น้องเขาทำงานตำแหน่งนี้มันจำเป็นต้องมีรถสักคัน แล้วอีกอย่าง น้องสะใภ้แกกำลังตั้งท้อง เวลาไปไหนมาไหนจะได้สะดวกและก็ปลอดภัย
แต่ยังไงเนี่ย ก็ไม่ควรเอาเงินคนอื่นไปซื้อรถนะครับ
นี่มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเราไม่เกี่ยวกับแกซะหน่อยอย่าเสือก
พอได้ละ ถ้ายืมก็ได้ แต่คุณต้องเซ็นสัญญากู้ยืมเงินให้พี่ โอ๊ย ปวดท้องมากเลยค่ะ ปวดมากเลยค่ะ
ลูกสะใภ้เป็นไรอ่ะ
ที่รักที่รักเป็นไรไหมอ่ะพี่สี่เป็นเพราะพี่สี่นั่นแหละแค่ซื้อรถให้น้องเนี่ยจำเป็นต้องเสียงดังขนาดนี้ไหมดูสิลูกในท้องจะตกใจหมดแล้ว
ปวดมากเลยค่ะ นี่ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
แกหุบปากไปเลยนะ ถ้าหลานฉันเป็นอะไรไป ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม แฟนนายปวดท้องก็รีบไปหาหมอสิมันเกี่ยวอะไรกับซีอ่ะ
ไม่เกี่ยวได้ไงก็เพราะพี่ซีนั่นแหละทำให้เมียฉันตกใจจนปวดท้องแบบเนี้ย
ช่างเถอะสัญญากู้ยืมเงินอ่ะไม่ต้องเขียนละ
ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะ
พ่อครับ ผมกับดาวเรามีแผนว่าจะซื้อบ้านใหม่สักหลังครับ
ก็ดีนะลูก
แต่ว่าผมเพิ่งเลื่อนตำแหน่งได้ไม่นานแถมดาวยังมาท้องอีก ผมยังมีเงินไม่มากพอครับ
เราต้องการเงินเท่าไหร่ลูก
เงินดาวแค่หนึ่งล้านห้าแสนค่ะ ส่วนที่เหลือเราสองคนจะผ่อนต่อเองค่ะ
หนึ่งล้านห้าเลยเหรอ
พ่อคะ บ้านที่เราอยู่ตอนนี้มันหลังเล็กเกินไป อีกอย่างเราก็กำลังจะมีลูก ก็เลยอยากได้บ้านที่หลังใหญ่ขึ้นค่ะ
เงินหนึ่งล้านห้าแสน แล้วพ่อจะไปหามาจากไหนอะลูก
หนูได้เช็คเว็บไซต์ขายบ้านดูแล้วนะคะพ่อว่าบ้านหลังนี้มีมูลค่าหลายล้านเลยนะคะ ถ้าพ่อขายบ้านหลังนี้แล้ว แล้วเอาเงินไปซื้อบ้านหลังใหม่ให้เรา พ่อก็ยังจะมีเงินเหลือไปเช่าคอนโดอยู่ได้นะคะ
แต่พ่อ
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม เราสองคนเนี่ยทำเพื่อหลานของพ่อนะครับ
งั้นก็ได้ลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะพ่อ
พ่อคะ หนูไม่เห็นด้วยนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพ่อพ่อจะขายทำไมคะ
บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของฉัน ฉันจะขายหรือไม่ขายมันก็เป็นเรื่องของฉัน
พ่อคะ แต่พ่อขายบ้านหลังนี้ไม่ได้จริงๆนะคะ
พี่คะ ฉันรู้นะคะว่าพี่อยากได้บ้านหลังนี้ แต่ตอนนี้พ่อก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ พี่อย่าเพิ่งคิดที่จะฮุบสมบัติของพ่อสิ พี่คิดแบบเนี้ยเท่ากับการแช่งพ่อเลยนะคะ
นิด ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยสักนิด
นางซี นี่แกคิดแบบนี้เหรอ ฉันไม่น่ามีลูกเนรคุณแบบแกเลย
พอได้แล้วครับ นี่ พวกคุณทำเกินไปแล้วนะครับ
เกินไปเหรอ คนที่เกินไปคือนางซีต่างหาก อ๋อ แล้วนายเป็นใคร มายุ่งอะไรในเรื่องครอบครัวฉัน
เรื่องภายในครอบครัวนั่นแหละครับนี่พวกคุณเคยเห็นซีเป็นคนในครอบครัวบ้างไหมครับ ในสายตาคุณลุงเนี่ยก็มีแต่ลูกชายเท่านั้นแหละครับ
ขุนมันเป็นน้อง นางซีเป็นพี่มันก็ต้องยอมน้องสิ
นั่นน่ะสิ หมายความว่าคนที่เกิดก่อนมีความผิดอย่างนั้นเลยครับ ถ้าซีไม่ใช่พี่แต่ซีเป็นน้อง ซีจะต้องยอมไหม
ก็ถ้าขุนมันเกิดก่อน มันก็ไม่มีนางซีหรอก
พ่อคะนี่พ่อพูดอะไรคะ
ที่แท้ คุณลุงก็เป็นคนลำเอียง รักลูกชายมากกว่าลูกสาว
ก็พี่ซีเป็นผู้หญิงอะยังไงแต่งงานไปก็ต้องออกบ้านไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นแต่ลูกในท้องของเมียฉันเนี่ยเป็นผู้สืบสกุลของบ้านเราเลยนะ
เหรอ นายแน่ใจเหรอว่า เมียนายท้องจริงอะ
พี่พูดอะไรของพี่
ผมเพิ่งพูดความจริงไง ผมเห็นคุณน่ะเอาท้องปลอมใส่เข้าไปในเสื้อแฟนคุณน่ะ
จริงเหรอลูกสะใภ้
พ่อคะ มันพูดไปเรื่อยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
ใช่ครับพ่อลูกในท้องของดาวเนี่ยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลเรานะครับ เฮ้ย
นี่เธอทำอะไรของเธอ ออกไปนะ นี่เธอเอาท้องปลอมมาหลอกพ่อฉันอย่างนั้นเหรอ
พ่อครับ
พ่อคะ พ่อ พ่อคะ
แกไปให้พ้นเลยนะ สมใจแกแล้วล่ะสิ หลานฉันก็ไม่มีแล้ว ถ้าฉันรู้ว่าเรื่องมันจะเยอะขนาดนี้ ฉันไม่เลี้ยงแกมาหรอก
พ่อคะ ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ พ่อก็รักขุนมากกว่าหนู แล้วตอนเนี้ย ขนาดพ่อรู้ว่าน้องเนี่ยเอาท้องปลอมมาหลอกพ่อ พ่อยังเลือกที่จะเข้าข้างน้อง แล้วพ่อยังมาโทษหนูอีก ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนในบ้านนี้ไม่มีใครรักหนู หนูไปก็ได้ค่ะ อ๋อ แล้วเงินเนี่ย อย่าลืมเอามาคืนด้วยนะ พอถ้าไม่คืนเนี่ย เจอกันที่ศาลได้เลย
พ่อครับ พ่อช่วยผมด้วยนะครับ
เออ จะฟ้องก็ฟ้องสิวะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนเป็นพ่อจะใช้เงินลูกไม่ได้ คุณ ไม่ต้องกลัวลูก พ่อจะหาทนายดีๆมาช่วยลูกเอง
ได้สิ พอดีบริษัทผมเนี่ยมีทนายเป็นร้อย ผมมีเวลามากพอที่จะสู้คดีกับพวกคุณ
ช่างซ่อมรถกระจอกกระจอกอย่างแกเนี่ยนะ กล้าพูดเนาะ
มีทีมทนายด้วย
ออกจากบ้านนี้ไปได้แล้ว บ้านนี้ไม่ต้อนรับพวกแกสองคน
บ้านหลังเนี้ยฉันก็ไม่อยากอยู่หรอก แต่ก่อนจะไปฉันอยากจะบอกแกว่าบริษัทที่แกทำงานอยู่เนี่ยเป็นบริษัทของพี่ฟู่
แกเหรอเจ้าของบริษัท พี เอ็น เค Group
ถ้าคุณยังไม่ให้เกียรติพี่สาวคุณแล้วก็ ผมจะไล่คุณออก
แกบอกว่าแกเป็นเจ้าของบริษัท พี เอ็น เค Group เนี่ย สมองแกมีปัญหาหรือเปล่า
ได้
ฮัลโหลสวัสดีครับหัวหน้า
คุณขุน คุณกล้ามีเรื่องกับท่านประธานได้ยังไง พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ คุณโดนไล่ออก
คุณคือท่านประธานจริงๆด้วยอะ
สีลูก แฟนซีรวยออกขนาดนี้ ซีคงไม่แคร์เงินแค่นี้หรอกนะลูกนะ
เรื่องเงินอ่ะผมไม่แคร์หรอก ผมแคร์แค่ซีคนเดียว ขอให้โชคดีนะ